อ่าสวัสดีครับผมพรานผึ้งอ่างทองนะครับ วันนี้ก็มาตีผึ้งหลวงนะครับรอบที่สองนะครับ ที่อยู่ข้างทางนะครับโน่นนะครับ เสียงรถมันดังนะครับ พูดไปก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ นะครับรอบสองนะครับแล้วก็เหมือนจะมีคนมา จะตีไปรอบหนึ่งนะครับ เห็นรอยป่าไปแล้วคงไม่เอานะครับ ไปดูกันครับ ไม้ที่เขามาตีนะครับ คง ไม่มีอะไรก็เลย ไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูนะครับว่าจะได้น้ำหรือเปล่านะครับรอบนี้ นานแล้วครับเป็นเดือนแล้วครับ ลืมไปเลยนะครับรังนี้ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงรังแล้วนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่า น่าจะมีสักหน่อยแหละ อาจจะไว้ตี รอบเอ่อ เดือนห้าอีกรอบนึงนะครับ แต่รอบนี้ ลองดูก่อนครับเผื่อมีครับ เผื่อได้สักขวดสองขวด อ่ารอบนี้โอเคนะครับมีน้ำนะครับผมขอตัดก่อนนะครับ ก็รถมันลมแรงนะครับ ผึ้งก็จะดุๆหน่อยนะครับ นี่นะครับปิดตาสวยอยู่นะครับแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ขอตัดก่อนนะครับ นะครับได้มาแล้วนะครับ ไม่เยอะนะครับแต่ก็ถ้าขวดหนึ่งน่าจะได้อยู่นะครับ ไปครับ มาตี ผึ้งหลวงแต่ ขากลับก็เจอผึ้งมิ้มนะครับ รัง ก็พอสมควร กับการที่หน้าปีนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับว่า มันจะ น้ำดีไหมนะครับ มาจังหวะดีนะครับ ผึ้งออกไปเยี่ยวพอดีนะครับรังก็จะขาวๆนิดนึงนะครับ นั่นนะครับกำลังบินออกไปเยี่ยวกันเต็มเลยนะครับ ผมกำลังทางทางขึ้นไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบน ตอนนี้ผมก็ได้ ได้รังผึ้งมาถือไว้ในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อยู่ท่ามกลาง รังนก กระจาบน้อยๆนะครับ นี่นะครับรังกำลังสวยนะครับ วันนี้มาตีผึ้งหลวงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามาเจอผึ้งมิ้มก็ต้องเอานะครับ โอ้ยลม น้ำใช้ได้ครับเต็มปิบเลยนะครับ ที่นี่อ่างทองนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนครับตีผึ้งหลวงที่อ่างทองนี่นะครับ ดูลมครับดูลมครับ ยอดนะครับ แล้วกิ่งอยู่แค่นี้เองครับเล็กนิดเดียวนะครับมือเดียวด้วยนะครับยืนอยู่นะครับ ขอลงก่อนครับอันตรายครับ นี่ครับแม่บ้านถือไปเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ แจ่ม ไปครับกลับบ้าน อ่านี่ครับ ขี่รถกลับบ้านมาเรื่อยๆครับก็เจออีกหนึ่งรัง นู่นนะครับ ข้างชบนนู้น เดี๋ยวผมจะปีนนะครับหูกระจงนะครับ ควรปลูกไว้ไกลบ้าน ไปครับขึ้นกันดีกว่า อ่าถึงรังแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำมีครับ นี่นะครับ อยู่บนหูกระจงนะครับควรปลูกไว้ไกลบ้าน ขอตัดและลงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรังนะครับสำหรับทางกลับบ้านนะครับ โอ้มันมันไหม้หมดแล้วว่ะ
ลองดูน้องหน่อยสิน้องเป็นไงบ้าง
โอ้โห ไหม้ซะขนาดนี้
ต้องให้น้องอยู่ต่อไป
ดู เขาเผาไฟนะครับ นี่ครับรอยเผาไฟนะครับ
ถาม ให้น้องอยู่ต่อไป
เผาถ้าขนาดนี้นะครับแล้วดูรังนะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นควันให้ดูนะครับแล้วเขย่าให้เขาดู นี่ครับ เราก็จะทำตัวผู้ทำนางพญาออกมานะครับ น่าสงสารกันนะครับเนี่ยพวกพวกเผาข้างทางนะครับ แย่ แบบนี้ ผึ้งตายห่าหมดครับ ไปครับ